ทำไมครับ น้องธนาครับ น้องธนาครับผม สดชื่นไหม สดชื่นนะ สดชื่น สดชื่นนะ อาบน้ำเสร็จแล้วสดชื่นไหม อีบรอ อีบรอนะนี่นู อีโกนาราบรอเลย โอ้ ความจนับนะนี่นู เนอะ โอ้ แม่ทุย แม่ทุย เอ้ย จองกรอเอ้ย อานายจองกรอเอ้ย ตานางอ้อยลือ ตานางอ้อยกีลือ โอ้ อาเด้งเอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวแม่อุ้ม เดี๋ยวแม่อุ้มครับ คนล้อ ถือหมูนะ อี บักจิลยุ่มโถย มือบรอนะ แม่เฮ้ย แม่เฮ้ย แตกแม่เบย แตกแม่เบย โอเค นะ คนล้อ มือปูนะ ครับ โอเค โอ้ สุดที่รัก